อ๋อหนึ่งสองสาม
อาหยิ่น วันนี้มา
ไอ้ ร่วมงานเปิดตัวการท่องเที่ยวของมาเก๊า
ร่วมงานเปิดตัว
ก็ก็ดีใจครับคือตอนแรกก็นึกว่าแบบงานทัวร์งานอะไรอย่างนี้นะฮะก็มีผู้ใหญ่นั่งเต็มผมก็ตื่นเต้นเป็น <laughs> นิดนิดนึงนะฮะทางการมากครับแต่ก็ดีใจที่เราได้เป็นตัวแทนที่เขารับเลือก
เออ
แฟนๆมาให้กำลังใจกันเพียบเลยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้
ดีครับก็จริงออกอีเวนต์เดี่ยวไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่แต่
เนาะ
เออ
ก็ก็ออกได้แล้วก็เก๊ๆกังๆไงมันปกติเวลาเราร้องเพลงครับ
มันจะมาเป็นแพ็คคู่เนาะ
เออ
เวลาร้องเพลงเราจะแบ่งท่อนกันชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แต่พอ
อ่า แล้ววันนี้
พอมันมีท่อนที่หายไปเราก็จะเอ้ยเราไม่ได้ร้องคำคำนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยนะท่อนนี้ผมร้องไม่ถึงนะแฟนๆช่วยผมร้องหน่อยเขาก็น่ารักนะเขาก็ช่วยผมร้องได้
มันเคยชินหรือยังไงกับการที่แบบพอพอขาดขาดไปสักคนมันหามันโหวงเหรอ
ก็ก็เคยชินปกติเรารับส่งกันบนเวทีไงถ้าเกิดเจอผู้ใหญ่เก่งๆเงี้ยเราก็จะคลายกันเองแต่อันนี้ผมแบบถ้าเกิดผมตลกไปนี่เขาจะอะไรผมไม่น่าอะไรเงี้ยก็
เออ เออเออเออ
แต่วันนี้มาร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับสองเพลง
เก่งๆนิดนึง ครับผม ใช่
ชื่อเพลงอะไรนะครับแต่ไม่ใช่เพลงของตัวเอง
ไม่ใช่เพลงผมด้วยนะแต่ก็ร้องเป็นเพลงตัวเองเพลงของเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนรักครับเพลงของบอลณดล
<laughs> เออ อืม
ฉลามชอบงับคุณกับ
โอ้แล้วก็
เออ
หัวใจปลาดาว
ดาว
ใช่
แฟนๆก็ช่วยร้องตามกันเลย
ดีครับดีขอบคุณที่ช่วยมากเลยนะ
วันนี้ได้มาร่วมสนุกกับแฟนๆมีการแรนดอมกันด้วยเนาะ
อืมใช่ครับ
ที่บอก
ก็สุ่ม
ที่บอกว่าติดใจมาเก๊านี่คือติดใจอะไรยังไงบ้าง
ก็ติดใจก็เป็นที่เที่ยวที่ผมรู้สึกว่าไปง่ายอ่ะไปใกล้ถ้าเกิดอย่างไทยเราสมมติว่าเราจะไปหนึ่งโลยกตัวอย่างเช่นวัดพระแก้วปุ๊บแล้วเราอยากไปต่อที่ไหนดีอ่ะที่อ่ะมันก็มีระยะทางหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ามาเก๊าคือไปง่ายครับเราไปเนี่ยไปตรงเนี้ยครับประตูนี้แล้วก็ไปโผล่
สอง อ่า
ได้ง่ายๆเลยไปเจออะไรเงี้ย
ก็คือเรียกว่าเดินทางสะดวกสบายนั่นแหละ
ใช่แล้วก็ผมชอบสถาปัตยกรรมเขาจริงๆอ่ะออกแบบคือเขาเรียกว่าอะไรชิโนโปรตุกีสอ่ะใช่มันออกแนว
อืม
Game of Thrones คือผมเห็นแล้วมันมีแบบเหลี่ยมโอ้โทษทีฮะ
ไอ้
เหลี่ยมแหลมๆแบบมันดู dark dark หม่นๆมันขลังดีชอบ
อ่า อันนี้คือหยิ่นเคยไป
ไม่เคยครับนี่เป็นครั้งแรกที่ไปแล้วก็ก็ว้าว
ไปสัม เออเออ
จะหามุมถ่ายรูปแต่ก็ไม่มีเหมือนกันนะ
เออ
อืมเราได้ถ่ายรูปมีรูปสวยๆมากลับมาฝากแฟนๆไหมด้วย
ไม่มีเลยลุคแรกนะผมตั้งใจถ่ายลุคจากสนามบินเพื่อจะลงไอจีสรุปเป็นลุคเดียวที่ไม่มีรูป
เออ
เออ
ซึ่ง
ซึ่งไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเลย
ไปถึงแล้วมันก็เย็นแล้วแล้วผมชอบแสงเช้ามากกว่า
อ่
เออ
ก็ไม่ไม่ทัน
า
แต่มันก็เพลินกับบรรยากาศมันก็เลยลืมที่จะแบบว่าหยิบมือถือไปแต่ว่าสนุกสนานไหมครับมีโอกาสอยากจะกลับไปสัมผัสที่นั่นอีกไหม
เพลินครับใช่ ถ้ามีโอกาสก็ก็อยากไปจริงๆผมเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วแหละชอบไปรู้สึกว่าในชีวิตหนึ่งคนเรามันมันสั้นถ้าเกิดเทียบกับได้เห็นทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ยิ่งพอออกจากกรอบไปในที่ที่เราไม่เคยไปมันมันจะว้าวมากถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปซ้ำ
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับว้าวไหมกับกับที่เราได้สัมผัสมา
ก็เอ่อว้าวมีมีสอง part ถ้าเกิดเป็นอาหารจีนนะผมก็คุ้นในระดับหนึ่งนะเทียบกับทีมที่ไปทีมที่ไปจะแบบ
อ่า
จะไม่คุ้นก็จะแบบอุ้ยอันนี้คืออะไรมันคืออะไรกินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ชินเพราะว่าอาหารจีนจะมีการเหมือนกึ่งขนมกึ่งคาวรวมกันอะไรเงี้ยบางบางทีมที่ไปก็จะไม่ชินแต่ผมก็ผ่านมาบ้างก็เลยโอเคแต่ว่าที่ว้าวเลยจะว้าวอาหารโปรตุเกสเลยมั้งเพราะ
เออ
อ๋อ
ว่าทีมงานพาไปทีมงานที่ organize ที่พาเราไปจัด fan meet นะครับพาไปก็ได้กินก็ก็ก็ว้าวนะแบบ
วันนั้นก็คือครั้งแรกปะ
ครั้งแรกที่
เออ
แรก
ได้ได้กินครับ
เออที่ได้ลอง
ก็ได้ไปทำงานด้วยใช่ไหมครับเป็น fan meeting
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครั้งครั้งหน้าถ้าจะได้ไปไปอยากชวนใครไปบ้าง
อุ้ยก็ได้แหละครับใครว่างครับใครใครว่างก็ไปไปกับไปกับผมไหมว่างไหม
เออ
เออไปไหม
ออกค่าตั๋วให้เปล่า
เออ
อุ้ยยังไงมีโปรดีๆหรือเปล่านั่นแน่
เออใช่ต้อง
ใช่ไหม
มี
มา
มันมีโปรดิ
โปรดี
ที่งานนี้ใช่ไหม
มันมีโปรยังไงนะ
อาจจะมี
มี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 โปรเยอะเลยให้มาให้มาสัมผัสกัน
<laughs> มันมีโปรเยอะเลย
มีมาดูได้เลยนะครับแต่ก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสว่างๆก็อยากจะชวนไปเที่ยวแหละเพราะว่าอ่ะ
เออ
มันมีแหล่งท่องเที่ยวเกิดใหม่เยอะด้วยอืม
ผมว่าหนึ่งเลยราคาไม่ได้แรงมากแล้วก็เนี่ยมีสถานท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะครับ
มาสอบถามตรงนี้กันได้มีสามวันเนาะ
ได้เลย ได้เลย
อ่ะฝากแฟนๆอีกสักนิดนึงครับ
ฝากงานนี้หน่อย
ก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับใครที่ผมผมย้ำเลยใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวแล้วแบบไม่เคยไปหรือว่าเคยไปมาแล้วครับก็มาดูที่งานนี้ผมว่ามีโปรดีๆไปดูได้เลยนะครับ
โอเคพี่แดนถามต่อไหมครับถามต่อเลย
อ๋อครับ
ถามเรื่องที่เอ่อคุณพ่อกลับมาแล้วเนาะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับผม โอ้โหสบายเลยทีนี้ก็เขาก็ใช้ชีวิตเลยครับจริงๆมันก็เป็นเป้าที่ผมวางไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าอยากให้กลับมาไม่ต้องเครียดกับงานใช้ชีวิตคือไม่รู้นะว่าชุดความคิดผมเก่าหรือเปล่าเรารู้สึกว่า
เป็นฟีเวอร์
ทำงานมาตั้งนานแล้วอ่ะอายุหกสิบกว่าจะเจ็ดสิบแล้วไปใช้ชีวิตเถอะ
อ่า
ไปอยู่บ้านเลี้ยงหมาทำอะไรออกกำลังกายว่ายน้ำทุกเช้าเหมือนที่เคยทำไปเลยเต็มที่
ถือเป็น mission ของเราด้วยไหมคะที่จะทำตรงนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
mission มาไวกว่าที่ตั้งใจไหม
เยอะครับเยอะเยอะถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเทียบกับงานคือตอนแรกผมก็มองอ่ะเราไม่ได้มองเราเป็นศิลปินนะถ้าสมมติว่าเราเป็นวิศวะคอมเงินเดือนเอ๊ะผมต้องทำงานอีกกี่สิบปีวะกว่าจะพาเขากลับมาได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้มันเร็วขึ้นก็ happy กับชีวิตได้ได้ดีขึ้น
แล้วคุณพ่อ happy กับการที่แบบว่าได้พักผ่อนร่างกายตัวเองในวัยนี้ไหมครับ
happy ครับใช่คือพ่อผมจะเป็นสไตล์ที่ถ้าเกิดว่างนะตื่นเจ็ดโมงเอ้ยไม่อาจจะตื่นหกโมงเช้าหกโมงยี่สิบต้องกินข้าวเจ็ดโมงต้องไปว่ายน้ำ
อ๋อ
เหรอ
เดี๋ยวก็กลับมาเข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 าจะลงแต่ละวันเลยแต่
อ๋อเขามีกิจกรรม active แต่ละวันเลยใช่ปะ
เออ
ว่าที่หมู่บ้านสระว่ายน้ำพังบ่อย
เหรอ
<laughs> เขาก็
<laughs>
ก็เลยไม่ได้ว่า
ผมก็จะถามทุก
คุณพ่อไปขาประจำเลย
ลงมาก็จะถามว่าวันนี้ได้ว่ายปะ
เออ
ยังเลยเขาปิดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋อ
ผมว่า
า
ปิดปรับปรุงเออ
ได้ได้แต่ก็ happy ก็ดีใจครับเห็นเขา
นี่คือคือ plan เกษียณเขาแล้วใช่ไหม
เกษียณใช่ครับใช้คำว่าเกษียณเลยไม่ต้องมาเครียดเรื่องงานแล้วอยู่ enjoy ไปเลยทำอะไรทำ
เออ
แต่คนแก่เขาก็แบบอยู่ไม่ค่อยนิ่งอะไรอย่างเงี้ยเขามีความคิดถึงงานอยากกลับไปหาเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคไหมครับหรือว่าเราอยากให้คุณพ่อพักผ่อนไปเลย
กลับไปหาเพื่อนร่วมงานแล้วแล้วกลับไปหา
ไปถึงแบบว่า
กลับไปหางานทำ
สังสรรค์เอนจงอาจารย์อะไรทำงานเล็กๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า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  ถ้าเป็นพ่อผมจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยตรงนี้จะจะแบบรู้ว่าทำอะไรถ้าเกิดสมมุติว่าอยากอยู่นิ่งๆเขาจะทำงานบ้านแทน
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเก็บจุกจิก อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดแม่ผมจะไม่นิ่งของจริง
เออ เออ
ใช่
นั่นคืออยู่สุขไม่ได้เลย
ไม่ได้จริงๆครับ
เออ
อยากให้อยู่สบายไม่เอาจะไปทำสวนจะทำไร่
ไม่เอา เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราต้องปูพื้นฐานแบบว่าลงทุนอะไรอย่างเงี้ยซื้อที่ตรงที่ดินอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเลยไหมครับเพื่อแบบ
มีมีครับสวนก็คือ เจ็บหนักอยู่ครับผมกำลังคิดเอ้ยผมผมคิดผมคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยผมซื้อ
เจ็บหนักเหรอ
ซื้อไปแล้วด้วย
ซื้อไว้อะไร
มันเป็นความสุขเขา
เออ
แล้ว เอ้ยแต่ผมก็คิดนะว่า ได้ตื่นมาเจอหน้าลูกเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยเอ้ยไม่พอหรออะไรเงี้ยอ่ะเขาชอบสสไตล์สโนไวท์แบบดิสนีย์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม
เออ
ชอบคุย
อ่า
เออ
กับสัตว์คุยกับต้นไม้ร้องเพลงมีความสุขก็
อ๋อ
จินตนาการสูง
เออ
ได้เอาแล้วเจมีความสุขเจก็ทำเจลุยเลย
เจ๊ก็ทำเลย แล้วตอนนี้เขาเขาปลูกอะไรไปแล้วบ้าง
โอ้ก็ เหมือนที่สวนซื้อไว้เป็นซื้อสวนมะพร้าวไว้อะครับเขาก็เขา
โอ้
อ๋อ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็เขาพูดพูดจะปลูกไปหมดเลยผมก็ไม่รู้ว่า
แล้วเครื่องครัวมีไหมครับเครื่องครัวมีครับแบบปรับปรุงผักอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง อะไรนะครับ เครื่องครัวมี
ไม่ต้องไม่ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยผักอะไร
เขาอยู่ในยุคกล้วยด่างไงครับ
อ๋
อ๋อ
อ
ซึ่งโอ้โหราคาต้นเป็นแสน
เออเออเขาเล่น
โอ
เป็นหมื่น
ต้นมานะ
้
นั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ขายไง
เออเขาเก็บไว้
ปัจจุบันเหลือต้นละสองสามร้อย
แต่ว่าหญิงก็ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นไหมครับพอเวลาแบบให้เขาแบบได้พักผ่อนกับเราอะไรเงี้ย
ได้ได้มีได้มี ใช่ครับมีเวลาก็ก็มี
แล้วเขาอะเป็นห่วงเรื่องการทำงานของเราไหมเพราะเราก็ออกงานค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ไปเดินต่างประเดินสายต่างประเทศด้วยอะไร
บ่อย
ผม ถ้าเป็นสไตล์ผมผมจะไม่คุยกับครอบครัวตรงๆนะ
เชิญเหรอ
เขิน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 ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาเป็นห่วง
เออ
แต่เขาก็จะเป็นห่วงในระยะที่ไม่เขาไม่ยุ่งกับงานเลยจะไม่มาแบบว่าเฮ้ยทำไม
อ๋อ
ทำไมลูกไม่ มันก็มีบ้างอะนะที่ที่เคยได้ยินแบบทำไมลูกไม่อยู่ต่อหน้าสื่อไม่ทำตัวให้มันเรียบร้อยหรือว่าทำอะไรแบบ
น่ารักเออ
เออ
ผมก็เอ้าก็ผมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยถ้าเป็นผมนะแต่ว่าเขาไม่เคยที่จะมาพูดเลยว่า
เออเออเออ
เอออะไรอย่างงี้แต่ก็มีมีมีบ้างนิดหน่อยว่าแบบในรายการพูดให้มันเพราะๆหน่อยนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อก็มีแบบสอนให้ระวังตัวต่อหน้า
แต่แต่
เออเฮ้ย
สื่อใช่ไหม
ก็ก็บ้าง
แต่ภาพแต่ภาพหม่ามาก็คือแบบเป็นคนที่แบบรักและแสดงออกอยู่นะ
ผมเหรอ
ไม่ของแม่แม่คุณอะ
อ๋อแม่แม่แม่จะแสดงออกครับ
เออ
เวลาทุกครั้งที่วางสายก็จะแบบรักลูกนะรักนะครับอะไรเงี้ยแต่แต่ผมไม่เคยพูดกลับนะ
อืม <laughs>
เขินยังเขินอยู่
ไอ้รับรู้เขารับรู้แหละเขารับรู้
เออแต่ว่าแต่พ่อกับแม่นี่คือเช็คผลงานเราตลอดเลยปะ
ผมว่าผม
แบบว่าเป็นแบบ เอฟ ซี ตัวยงทางหน้าจอ
เออเออ
เขาไม่พูดให้ผมฟังนะแต่ว่าน่าจะมีแอบเช็คตลอด
อ่า
เออ
หรือแบบบางทีเรากลับบ้านดึกๆไปแล้วก็นั่งดู YouTube ดูรายการเราอยู่อะไรมันก็ เอาอีกแล้ว
เขาเป็นคนปั่นวิวไง
เออ
เอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็
เออ
แต่เราก็เอ๊ะเด็กแต่นั้นรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยว่าเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ยปะ
เร็วมากเร็วมากอย่างผมไม่เคยบอกนะผมทำงานอย่างวันเนี้ยมา
อืม
จริงๆจะมีช่างมาติดตั้งของที่บ้านอะไรเนี้ยแล้วผมจะไม่ว่างเขาบอกว่าเอ้ยงั้นคุณไปเลยคุณไม่ว่างเลยวันเนี้ย
รู้ได้ไงว่าเรามีงาน
เวลาผมจะทำงานผมยังต้องเปิดตารางวันต่อวันเลยพรุ่งนี้มีป่ะนะหรือ
เออ
อ่า
อะไรเงี้ยเขารู้ดีกว่าผม
เออแสดงว่าเขาใช้กับผู้จัดการส่วนตัวเลย
เห็นไหมล่ะ
ผมว่าเช็คเช็คจาก
เราก็เลยมีผู้จัดการส่วนตัวสองคน <laughs> อ๋อ
เช็คจาก Facebook นะเวลาเขาลงตารางงานลงอะไรอย่าง
ลงตารางงาน
อ๋อ
งี้ใช่
รู้คนแรก
เสมอ
จับใจ
แต่ว่า
ผมว่ามี
เออ
ผมว่าเอาจริงผมว่ามี
รอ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 
เผลอๆแอคกันด่าผมด้วย
อ๋อ
ว้าทำไมอ่ะ
ไม่ใช่นะ
เขาต้องชมลูกสิ
อ๋อ
เออโอเคไหม
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
Welcome to Star Society.